สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction ฝั่ง T-POP กับศิลปินอีก
ครับผม
อ่ะฮะ
หนึ่งวงนะครับซึ่งก่อนอันนี้ก็คือเราทั้ง
ครับ
สาม คนมีโอกาสได้ดูเพลงของน้องไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ใช่
ตอนนั้นคือยังไม่มีโอกาสได้ทำ Reaction เนาะก็เพลงนั้นต้องบอกว่าเด็ดจริงๆ
อืม ครับ
ใช่
เพราะเพลงนั้นคือชื่อเพลงว่าเด็ดแล้วแถมก็แบบทั้งท่าเต้นทั้งเพลงก็คือเด็ด
เด็ด ก็เด็ดอืม
ใช่
เด็ดแล้วเราชอบมากจริงตอนนั้น
แล้วเพลงติดหูโคตรตอนนั้น
อ่า
จริงๆ ตอนนั้นแล้วก็ล่าสุดคือน้องๆวง PiXXiE เนี่ยก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมา ก็คือความบังเอิญคืออะไรรู้ไหมบังเอิญคือคุยกับโออยู่ว่าแบบเออเรื่องถึงน้องอีกคนนึงแบบ
อืม
อ่าเหมือน
อ่า
นาง
เราคุยกับเพื่อนเราแบบเออชอบมูเตลูนะแล้วเราก็ไถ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 เฟซเจอ PiXXiE มูเตลูแล้วก็
เอ อ เจอพอดี
<laughs> ปล่อยพอดีปล่อยมาพอดี
<laughs> ความพีค กำลังคุยกันเรื่องคำว่ามูเตลูอยู่ดีๆ ก็ปล่อยมาพอดีกับเพลงนี้มูเต่ลูก็เลยแบบไม่ได้แล้วต้องทำ
ใช
reaction ให้น้องๆดีกว่าเพราะว่า
ครับ
อ่าฮะ
ติดใจจากเพลงที่แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหดอกดาวเรือง
อืม โอ้ ดอกดาวเรืองมาเลย
โอเคตรงคอนเซปต์เลยมันมีความแบบ
อืม
นะโอ้ยเออเวทมนต์
เวทมนต์อะไรอย่างงี้ปะ
มูเตลู
อืม
โอ้โหว้า
โอ้
อื
อุ้ย
ย
ม
พี่มาสวยมาก
จริง
โอ้ยมาเบลก็สวยโอ้ยน้องอิงโกน่ารักเชียวโอ้โห
ก็
โหน่ารักมากนี่
นี่เปลี่ยนลุคไป
เลิศ
พิมมาคือแบบ
เลย
โอ้ยเล็บฉันชอบเล็บ
กูชอบมากเลยอ่ะน้องสวยมาก
<laughs> อุเตลู
โอ้ยเราชอบ makeup อุ้ย makeup เขาสวยมากของ
นี่ มาเบล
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 ว้า
ว้าวโห makeup แบบดีมากเลยอ่ะเออ
ชอบตา ชอบตามาเบลจังเลย
จริงอ๋อมีด้วยหุยดนตรีโอ
โอ้
มีเปลี่ยนชุด
อ่ามีเปลี่ยนชุด
เหมือนแบบมัดใจป่ะ
เออประมาณนั้น
เออเนาะ โอ้สวยโอ
โอ
ว้
้
้
า
เออแต่พอเห็นดอกอะไรนะดาวเรืองป่ะมันเหมือนเป็นดอกที่เอาไว้แสดง
ดาวเรืองเออ
ขอพรอะไรเงี้ยเออ
ถึงการทำพิธีอ่ะเออ
สีไหนที่มงคลเออโอ้ยสวยตาน้องสวยมาก
สวยมาก
เป็นคนตาแบบแหลมมาตาดุอ่ะเออ
เนาะเออตาดูอะแล้วว่าแต่งนี้มันสวยมากเลยอะ
ใช่
คิวปิดอยู่ที่ไหน
เปรูเปรู
เห็นไหมร้องได้ละ
ติดหูเนาะ
<laughs> เคล็ดลับการทำเพลงให้ติดหูก็คือใช้คำซ้ำๆ
จริง สามสาม
จริงมันช่วยได้จริง
เออ
อ๋อ
ๆน่ารักมาก
เนาะ
ชุดขาวน่ารักมาก
น้องน่ารักมาก
เออ
แต่ฉันสะดุดตาพิมพ์มามากแบบ
มาก
มากเลยอ่ะเพลงเนี้ย
<laughs>
เอ
อ่
โอ
อแดนซ์เบรกจ้า
า
้
เออ
ชอบดนตรีอ่ะ
เออจริง เพลงดีเนาะ
เนาะ
ออกมาสองเพลงนี่คือก็ยังดีแบบมาตรฐานเลยอะ
อืม
เตรู
รอดู stage ละ
ใช่
เตเจอกัน T-POP Stage
<laughs>
มูเตรู ติดหูมากเลยเนี่ย
อืม
มูเตรูเอ
อื
โหฉาก
อ
ม
นี้สวย
สวยจริงสวยจริง
อื
โอ
มมูเต
้
มูเตลู
ลู
วะวะอาอาอา
ดีเพราะว่ามันติดหูไง
<laughs> ใช่
ใช
เพราะคำนี้ใครๆก็ชอบพูดถึงชอบเรียกถึงมูเต
่ อืม
มูเตลู
ลูมูเตลูพอมาใส่เป็นในเป็นเพลงอ่ะมันแบบ
อืม อืม
ง่ายเนาะมูเต
เนาะ
อืมมันจำ
มัน
ลู
ง่ายมัน
ก็มันก็
มัน
จำง่าย
คือการเหมือนแบบว่าเออเป็นมนต์ขลังนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลงล็อกอ่ะ เออ เหมือนจะเสกให้เธอมาแบบว่า
ตกหลุมรักฉันหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ไหมเอาเพราะว่าแอบเห็นท่าหัวใจมันก็เลยแบบ
อืม
อ่า
ว่าน่าจะใช่ในสิ่งสิ่งนั้นแบบอุ้ยดีจริงๆใดๆขอพูดก่อนเลยน้องพิมพ์มา
เนาะพอ
ลุคเปลี่ยนไปแบบจนพี่แทบจำไม่ได้เลยอ่ะแล้วแบบน้องสวยสวยแบบ
ใช่แล้วแบบ อืม
อือหือ
อืมเรา makeup เพลงเนี้ย
แล้วผมสีแดงสวยมาก
ผมแดง
แต่ละคนคือแบบว่าเหมือนดึงให้ทุกคนออกมาแบบตามสไตล์
เด่นขึ้น
อ่าอ่า
ของแต่ละคนเลยอ่ะ
เออ
ใช่
ใช่
เออเราชอบ makeup ของมาเบลมาก
พี่มาเออมาเบลมาเบลที่จะมีเป็นเพชรติดรอบใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมใช่
โหดีมาก
ของอีก
แล้วอย่าง
จริง
คนหนึ่งอิงโกะก็จะน่ารักน่ารักเป็น
น้องอิโกะก็จะเป็นแบบว่าเป็นดาวอะไร
ๆอ่
ดาวใช่ไหม
อย่างเงี้ย
า
เออ
เออ
ยังมีความแบบเป็นน่ารักอีกคน
อันนั้นเขาสายน่ารักน่ารัก
เออ
อืม
อืม
แล้วเพลงก็คือดีจังหวะดนตรีคือแบบ
ใช่ มันรู้สึกได้ถึงว่าเนี่ยคือเพลงเกิร์ลกรุ๊ป
อ่า
ใช่ถูก
เออมันคือฟังแล้วแบบโอ้เนี่ยเพลงเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยเออ
เออ เพลงของกูว่าคือเป็นเป็นเพลงที่คนฟังเวลาฟังหรือดูต้องรู้สึกอยากขยับตาม
อืม ใช่
อ่า
อยากอยากมีอารมณ์ร่วมอยากเต้นตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ รู้แล้วว่าเออต้องมีการเต้นเกิดขึ้นนะ
อือหือ
ใช่
กับเพลงนี้อะไรอย่างนี้
รู้ว่าเอ้ยอันนี้จะถึงฮุกแล้วจะมูเตลูแล้วฉันต้องมาเตรียมตัวเต้นเนี่ยแล้ว
เออ
อืม
เนี่ยมันเขาดึงเสน่ห์ในสิ่งสิ่งนี้ออกมา
เออ อืม
ถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้แบบเห็นว่าเอ้ยเพลงเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ก็ยังมีท่อน dance break เหมือนเดิม
Let's break
เออมีด้วย
อ่าใช่
มีจริงอุ๊ย
เหมือนกับเพลงที่แล้วอืม
จริงแล้วเพลงที่แล้วเพลงเด็ดอ่ะก็อย่างที่บอกคือมันดีมากๆอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเพลงนี้ก็ยังสานต่อความปังออกมาแบบมาตรฐานของ
อืม
PiXXiE นี่คือยังดีอยู่เลยอ่ะ
sound ดนตรีแบบว่ามาแบบใส่กิ้งแน่นเลย
ใช่ อืมดนตรีดีเนาะดนตรีดีมาก
ดนตรีดีมากผมจะเปิดในผับแล้วจะมันอยู่นะ
อืม อืม
นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจด้วยนะส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าช่วงหนึ่ง หนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาวงการ T-POP อ่ะ
ครับ เราเริ่มพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น
ใช่
อืม
แบบก้าวกระโดดไปมากๆแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราอยากให้มีวงแบบแบบ แบบเนี้ยอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเราชอบนะอย่างที่เราแบบเฝ้ารอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออคือเราถึงบอกตลอดว่าเราก็อยากให้แบบมันบูมเนาะอะไรอย่าง
มันบูม
อืม
เงี้ยในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเด็กไทยอะไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูก
ใช่
เด็กไทยอะเก่งอยู่แล้วทั้งสามารถทั้งการร้องการเต้นการแรปอะแบบสู้ได้หมดจริงๆเออ
อืม ใช่ ถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีมันก็จะแบบเดินหน้าต่อไปได้อีกดี
อืม
จริงนะครับ
อืม
แล้วก็นี่รอดูเวอร์ชัน performance
ครับ
อ่า T-Pop Stage
รายการ T-POP Stage ขึ้นแน่ ไปดูว่าจะเป็นยังไง น่าจะแบบปังแน่เลยอะ
ใช่
อืม
รอรอแล้ว รอดูแล้ว
มี opening intro แน่นอน
อ่า
เอ อ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ต้องมี intro
ศิลปินบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปของไทย T-POP เนี่ย
อืม
เวลาขึ้นรายการก็จะแบบมี
ใช่
intro
intro เปิดตัว
ใช่
เปิดตัวแบบโหดีดีก็ไปรอดูตามต่ออีกทีในรายการว่าจะเป็นยังไง
อะไรอย่างนี้เออ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ โอเค แต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ R Reaction เพลงมูเตลูนะผมจากสามสาววง PiXXiE นะครับ ก็หวังว่าท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ